ไหนแล้ว
2 ครั้งแล้วค่ะ
2 ครั้งแล้วนะคะ
ค่ะ ก็3 วันก่อนนี้ไปบ้านกระแชงค่ะ กลับมาหลบหลุม ขวาตกซ้าย กลิ้งอยู่ข้างถนนเลยพี่สะใภ้นี่ตกอยู่ข้างทางไม่รู้เรื่อง
ช่วยชีวิตทันใจได้ทุกเหตุสายด่วนปอเต็กตึง1418
เออให้เพิ่นมาเฮ็ดแน่นี่นี่ มันไปยากคนล้มดุแห้ง โคน ถลายลงไปเลยนี่ แล่นไปหลุม
ตอนนี้นะคะทีมข่าวภาคสนามของเราก็ได้ลงพื้นที่นะคะบ้านจำนันหมู่ที่ 9 ตำบลกระแชงอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ สาเหตุที่ชาวบ้านร้องเรียนกันมาว่าถนน ที่เป็นอุกกาบาตดาวอังคารดาวเสาร์ที่ 20 กว่าปีไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาดูแลนะคะ มีทั้งชาวบ้านขี่รถมอเตอร์ไซค์และประสบอุบัติเหตุเนี่ยอยู่หลายคนแล้วแต่ยถากรรมแล้วแต่เวรแต่กรรมของชาวบ้านนะคะต่อให้จะคุ้นเคยกับถนนเส้นนี้อย่างไรก็เจออุบัติเหตุอยู่ดีบางคนบอกว่าขี่รถมาด้วยกันอยู่ดีๆอ้าวหันมาอีกทีแฟนตัวเองหายไปแล้วนะคะไม่เจอนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์คนที่เคยประสบอุบัติเหตุในถนนเส้นจำนันกระแชงระยงตรงนี้นะคะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ ค่ะ เป็นชาวบ้านที่อยู่บ้านจำนันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นชาวบ้านบ้านจำนันค่ะอยู่ตรงสี่แยกค่ะ
อยู่ตรงสี่แยกก็คืออยู่ตรงนี้ตั้งแต่เด็กจนโตเลยใช่ไหมคะแต่ก็ยังประสบ
จนโตค่ะ
อุบัติเหตุอยู่ใช่ไหมคะเล่าให้ทีมผู้สื่อข่าวฟังหน่อยได้ไหมคะว่าเราเนี่ยประสบอุบัติเหตุบ่อยแค่ไหนแล้ว
ใช่ 2 ครั้งแล้วค่ะ
2 ครั้งแล้วนะคะ
ค่ะ ก็3 วันก่อนนี้ไปบ้านกระแชงค่ะ กลับมาหลบหลุม ขวาตกซ้าย กลิ้งอยู่ข้างถนนเลยพี่สะใภ้นี่ตกอยู่ข้างทางไม่รู้เรื่องเลย
พี่สะใภ้ด้วยนะคะเดินทางโดยรถอะไรคะ
ค่ะ มอไซค์ค่ะ
รถจักรยานยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์นะคะก็ นั่งอยู่ก็ตกข้างทางเลยนะคะยิ่งเป็นหน้าฝนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะท่านผู้ชมว่าจะเดือดร้อนขนาดไหนนะคะ
ค่ะ
มีแค่คนเดียวมีมากมายเยอะแยะ
ก็อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะคะยังมีอีกมากมายทั้งคนที่ไม่ใช่คนในหมู่บ้านจำนันหรือว่าคนที่ไม่คุ้นเคยหรือคนที่คุ้นเคยก็ได้รับ อุบัติเหตุ ทุกๆรายนะคะมีหลายรายมากๆเลยนะคะ ผู้สื่อข่าวค่ะลงตรวจสอบพื้นที่แล้วไม่ทราบว่าถนนเส้นนี้เป็นของใคร บอกว่าเป็นของอบจ.หรือเป็นของหน่วยอบต.กะแชงก็ไม่มีใครทราบเลยนะคะว่าถนนเส้นนี้เป็น หน่วยงานไหนดูแลและรับผิดชอบนะคะ จากบ้านระโยงมาถึงเส้นบ้านจำนันน่ะ หมุนถนนไป ถ้าจากบ้านระโยงมาบ้านจำนันนะคะ ระยะทางเนี่ยอยู่ที่ 3 กิโลนะคะ แต่ถ้าจากหมู่บ้านจำนันน่ะไปเส้นภูฝ้ายนะคะ ระยะทางเนี่ย 5 กิโลเลยนะคะ รวมกันนะคะท่านผู้ชมก็คือ 8 กิโลนะคะ ก็อยากวอนนะคะ ให้หน่วยงานที่รับผิดชอบจริงๆออกมา รับทำหน้าที่มารับดูแลชาวบ้านนะคะ ท่านลงพื้นที่ลงมาตรวจสอบด้วยนะคะ วันนี้ทีมข่าวภาคสนามเรื่องจริงผ่านเลนก็จะสรุปข่าวและตัดข่าว ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะ ในวันนี้สวัสดีค่ะ